ลุงแหลมทานข้าวแล้วนะฮะ แอดมินแหลมทานข้าวบ้างนะครับทานแล้วเรียกน้าทำไมคะเดี๋ยวลุงหมีงอน
โอเค หมดหรือยังครับมองกล้องกลางนะครับขอเป็นน้ำแข็งนะครับกล้องกลางขอคนเสื้อดำนะครับกล้องกลางนะครับภาพรวมนะครับ
เรียกน้าได้ยังไง เดี๋ยวลุงหมีงอนหมด อุ้ย เหมาลำกลับเลยค่ะแอดเหมาลำหมอลำมาเหรอ
กล้องกลางนะครับ เชิญเลยครับ
พี่แหลมแหล่งใต้หน่อยแหล่งใต้ไม่ชัด ว่าผือนี้ ส่งไปรษณีย์กลับจ้าโอ้มันจะต้องขนาดนั้นเลยหรือ แบตจะหมดไหมแบตจะยังไม่หมดนะจ๊ะ
โอเค
สวัสดีนะฮะสวัสดี
รูปเดียวพอขอบคุณสแกนบัญชีที่ดีไปเลย
เพื่อนๆใน Facebook ด้วยเชิญสิครับ เชิญอาจารย์ไปนะ
มาเลยครับมารับบัตร
แล้วอาจารย์จะดูอีกทีนึงว่า
มารับบัตรสมาชิกได้เลยป้าให้เขาเลย
นัดคิวกันนะครับนัดคิวเวลากัน <laughs> บอกให้ไปไม่เชิญไปแล้วจะไปยังไงนะ
เป็นภาพวาดจากศิลปินแห่งชาติที่ท่านจะหาไม่ได้ในชีวิตนี้ครับ
ชอบอาจารย์มากเลยค่ะติดตามตลอดอนุโมทนาด้วยครับ
ผมการันตีครับแค่ได้ภาพไปเป็นมงคลของชีวิตครับ
ความไม่มีโลกคือดีที่สุดใช่การไม่ความไม่มีโลกคือลาภอันประเสริฐนะฮะ
รัชกาลที่ 9 ไม่มีภาพปิดทองภาพปิดตาเตือนใจหลายอย่างครับเชิญครับ
อ๋อเมื่อเช้ากรุงเทพ18 องศาเย็นกำลังดี
พี่หญิงหนึ่งรูปเลยครับมา
ไม่เย็นกำลังดีหรอกเย็นเกิน
พี่หญิงหนึ่งรูปมารับเลยครับมา พี่หญิงหนึ่งรูปมาเลยครับท่านใดจะรับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมไม่มีขายแล้วนะครับ
อาจารย์หายยังอาจารย์ยังอยู่นี่ครับยังอยู่นี่ยังไม่หายนะยังไม่หายไปไหนนะ
อันนี้ช่วยในการจัดการท่านเอง พี่นิดด้วยใช่ไหม พี่นิดมาด้วยสมาชิกซื้อเอง
กำลังเดินทางไปคายแอดเดินทางปลอดภัยนะครับเพิ่งมาจ้าสวัสดีครับ พิษณุโลกมีเดือนไหนพิษณุโลกมีหลายเดือนเลยเอาเดือนไหนดีมันก็มีทุกๆเดือนไม่ใช่เหรอพิษณุโลก มีเดือนไหนไม่มีเหรอ ประเทศไทยเรามี77จังหวัดนะ
เชิญครับ พี่จีไปรูปหนึ่งเดี๋ยวจ่ายกับพี่ดีนะ
แอดมีถ่ายรูปเร็วมากแน่นอน
โอเค พี่จุกไม่จ่ายกันผมเชื่อใจผมเพื่อทุกัคนแค่รับบัตรผมมั่นใจครับว่าเป็นทุกคนคนดี
สวัสดีคร บ เดินช้าตลอด
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
พี่ดีพี่
ภูเก็ตมีเปล่าไม่มีฮะ ลงทะเบียนไว้ยังเข้างานทันไหมเข้างานทันจ้า อาจารย์บรรยายตอน บ่ายโมงนะฮะบ่ายโมงที่โรงแรมวังใต้แต่นี่ก็จะบ่ายโมงอีกนาทีเดียว วันนี้แอดมินไม่มากันหรอวันนี้ก็มากันที่สุราษฎร์นะครับ
รูปหน่อย ท่านที่รับรูปกลุ่มแค่ที่คุยไปขออนุญาตถ่ายภาพรวมหน่อยครับขออนุญาตคนที่เช่าชุดนี้ไปนะครับหรือว่าช่วยตรงนี้ไป
โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์นะบ่ายโมง
ช่วยถ่ายรูปหน่อยนะครับช่วยถ่ายรูปหน่อยผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่มีครับพี่
บ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งนะครับมาตามมาได้นะตามมาได้โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
หนึ่งกรอบมีพี่หนุ่ยก็จองหนึ่งกรอบเดี๋ยวพี่หนุ่ยพี่ตรงนี้ เอาเลยครับ
เมืองอะไรนะ
ให้ทำทานเลยเรียกเลย
จำได้ว่าหอยใหญ่นะครับ เมืองสุราษฎร์นี่หอยใหญ่หอยใหญ่มากนะฮะแล้วก็เป็นแหล่งธรรมะด้วย
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยท่านถือไว้เลยท่านถือไว้เลยครับท่านที่เป็นเจ้าของถือไว้เลย
FC
อันนี้ที่เป็นสมาชิกที่เหลือ3กรอบยกมือเลยครับที่เหลือ 3 กรอบยกแต่มือไม่ต้องยกนะยกแต่มือยกแต่มือค่ะจะเหลือ3กรอบท่านก็มาประกบคนที่เหลือเลย
FC จากสุราษฎร์นะฮะ เป็นแหล่งธรรมะด้วย นะฮะเมืองสุราษฎร์
มาเลยมาเลยมาประกบเลย ใครอยากซื้อสามชุดนะครับมาเลยครับมาหาพี่คนนี้เลยใครอยากซื้อต้องบอกผมครับเหลือสามคน
เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ถูกต้อง เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะฮะเมืองสุราษฎร์ธานีแหมไปติดตรงหอยใหญ่คำเดียวไม่ได้เลยเนี่ย
เชิญครับ ก็ถ่ายรูปให้ คนไหนอยากซื้อมาเลยครับ
แถวนี้
พี่มาเลยพี่มาเลย
ต้องกราบขออภัยชาวสุราษฎร์ด้วยนะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับพี่คนไหนมาเลยครับเหลือสามกล่องครับเหลือนี่กล่อง
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะเอ้ามามีเพิ่มด้วยยาวเลยยาวกว่าเดิมนะฮะแต่น่าจะมีด้วยนะเมืองร้อยเกาะจำได้นะ
เหลือสามกล่องท่านใดจะซื้อมาพี่ยกเลยครับ เหลือสองครับขอสักสองคนครับท่านใดสนใจมาเลยครับออกมาเลย
เมืองร้อยเกาะ หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะครับ
ออกมาเลยครับ
อยู่ที่
เหลือสองคนเอง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ
มีท่านใด สนใจไหมครับสองคนเอง
ตอนนี้อาจารย์มาบรรยายนะครับที่
เหลือสองคนเองมีไหมครับ
โรงแรมวังใต้โรงแรมวังใต้นะฮะ
มีไหมครับ มีไหมครับมีท่านใดยกมือไหมครับ
โรงแรมวังใต้นี่เจ้าของ
มาพี่มาเลยครับเหลือหนึ่งกองครับเหลือหนึ่งกองขออนุญาตถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเป็นที่ระลึกนะครับว่าเราได้ทำเรื่องราวดีๆร่วมกันครับ
ยินดีต้อนรับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ โอ้นี่พี่เจ้าของเขาน่ารักมากเลย
หนึ่งกองครับพี่ครับเหลือหนึ่งกองครับเหลือหนึ่งกอง
สวัสดีคร
มีท่านใดสนใจัครับหนึ่งกอง
บ
ไหนครับพี่คนไหน อ๋อ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
ครับผม
เดือนหน้าจัดวันที่8ใช่ไหมคะ
7 ใช่78
วันที่8ตรงกับวันหยุดเลยเผื่อได้ไปใช่ค่ะ
89 89ครับผมได้เลยดีเลยเจอกันครับ
โอเคหมดแล้วนะครับเรียนเชิญคนที่เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเราจะเห็นภาพทุกท่านเลยนะครับที่ถือคนเดียวสองใบเลย
ของเยอะมากจะแบกกลับยังไงนะเนี่ยนะอันนี้ของนะครับเล็กๆน้อยๆนะโอ้โหเพียบเลย
มาเลยครับพี่มาเลยครับ พี่มาเลย
สวัสดีครับ
พี่มาเลย ไม่ใช่พี่คนนี้จะซื้อไง คนนี้ที่อยู่นะ
หายป่วยหรือยังอาจารย์ยัง
เราเชื่อใจครับไม่กังวลเราทำงานดี
ไม่หายป่วยนะ ยังมี
เราจะ
ไอยังมีน้ำมูกอยู่นะครับ
ให้เข้ามายืนถ่ายรูปด้วย
แต่ว่าโดยรวมแล้วดีขึ้นเยอะนะเพราะว่าอาจารย์ได้พักผ่อนนะครับ
มาเลยครับพี่คนสวย แล้วก็ให้คนที่ซื้อถือกล่องนี้สมาชิกเส้นทางบุญดูคนขนาดข้างครับและจะสวย
ยัง ไม่ได้บรรยายนะทุกคนตอนนี้อาจารย์
พี่มาเลย
ให้ถ่ายรูปกันก่อนให้ทุกๆคนเนี่ยถ่ายรูปกันก่อนดูแถวข้างหลังก็ได้นะ
เส้นทางบุญมายืนด้วย
อาจารย์ให้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับแล้วก็อาจารย์เนี่ยจะค่อยบรรยายทีหลังนะบรรยายเสร็จแล้วจะต้องรีบ move นะครับจะต้องรีบ move ไปที่สนามบินนะเดี๋ยวตกเครื่องนะครับ จัดที่ไหนจัดที่โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะฮะ
ยังเหลือหนึ่งกองครับเหลือหนึ่งกองครับ เหลือหนึ่งกองครับท่านใดสนใจเลยพี่มาเลย
มีทั้งไข่ทั้งหอยนะที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะฮะ ชื่นชอบชื่นชมอาจารย์ขอบ